สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับ
มากินข้าวแล้วมันป๊อปแป๊บแดงซื้อข้าวมาไม่ค่อยกินน้ำมัน ทั้งลาบทั้งก้อยทั้งต้ม
เฮ้ย
ข้าวเช้าแม่มันจะได้สิบเอ็ดโมงแล้ว
เขายังเกาะ
สวยไปนั่นน่ะล่ะ
เขายังเกาะเขาเศร้า
ข้าวเช้าสิบเอ็ดโมง
โอ้ย
อยู่นี่แม่จะซุปเบาหวานเนาะสามโมงเขากับพันละแหม่ ไปกินแล้วมันแน่ ซื้อลาบมาอย่างดีเลย
สามโมงเขาเจ้าก็กินนะดิซุปเขาเจ้าเป็นเบาหวาน
แม่ซุปเบาหวาน
<laughs> มันผิดพยาธิเขาเจ้าเขาเถอะ
บ่แม่นพี่แผดซันอยู่สิแหม่
<laughs>
กินสามจานพุ่น
เจ้ากินไปนี่
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแต่หกแต่เก้าโมงเช้า
อุ้ยเนาะ ว่าสิไปซื้อยาซะดิ
เป็นหยัง
เจ็บคอ <laughs> คอยเรียนภาพผล
รถหันบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
เอ้า
จอดอย่างเดียว <laughs> รถตู้วะ
เอาละขั้นนี่ดิ
บอที่แรกว่า
ขั้นเดี๋ยวเข้าไปนี่
ต้องคอยที่แรกว่าสิเอาคันนั้นเขา
เอ้า
เอ่อ ไปเคมมันบอบัดนี้เขาโทรมาเลื่อนให้ไปจอดวันที่เจ็ด
โอ
เออ้ ก็เลยเลื่อนว่าคิวมันคิวมันยาวเบิ่งคิวผิด
เพียงสั้นหรอกติ
ก็เลยเอาไปวันที่เจ็ดจอดประมาณสี่ห้าวันก็เสร็จเขาว่า
อืม บัดนี้เอารถคันนี้มาจอดไว้นี่ก่อนบอกเขาจังได
ที่แรกก็ว่าคันนั้นสิได้เขาอูเร็วก็เลยไปเอาคันนี้มาใส่
เออก็เลยเอาเขามาจอดไว้ บัดนี้ขี่คันใดมาเมื่อเช้านี่
ที่ใส่แต่คันนี้เด้
แต่คันนี้เอาคันนี้จอดไว้นี่เลย
รถตู้ก็จอดรถตู้จอดโดยพูด
เออนั่นล่ะข้อยเห็นรถจอดมาคือมามาแต่เช้าแต่ซั่นเด้บัดนี้แท้จะ
แม่นก็จอดมาหัน อ๋อใส่คันนี้
เจ้าโอ้
คืนฝันฝันว่า ข่อยยิงคนตายสามคนตำรวจจับข่อยข่อยให้ ขนาด พวกเคมพวกยังก็มาเยี่ยมข่อยว่าซั่น
เอาคือหัวก้านั่นปิดวงมาให้
อืม
ข่อยสิสวัสดีครับ
ได้พอเดือนเลยครับ
ข่อยสิถือเลขหลายเด้
ยายไล่เจ้าว่าเราจอยลงสากบตะไผ่มาเผาวัน
จอยจอยจอย เติม น้ำเสือเด้
เออ
เติมเติมจังได๋ เลี้ยงลูก
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
มาอีกแล้ว
ฝันว่า
รวยแล้ว
ยิงคนตายยิงคนตายเขาสิถือเลขหลายเลยตำรวจ ถ้าฝันว่าตำรวจจับทุกงวดจะถูกไม่ถูกเยอะก็ถูกน้อย
เจ้าได้ไปนี่ตัวใดนี่
ฮะ
เจ้าได้ไป
คอยซื้อเมื่อวานคอยซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขแม่คอยแม่คอยคอยฝันสองคืนสอดแล้วเอาทองมาให้หลายหลาย ฝันเห็นแมนเสียออกเจ็ดหนึ่งตลอด
อ๋อ
อ่ะพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าซื้อลอตเตอรี่ก่อนห้าแดกตา
เอาไปแขวนไว้ที่เก่าบางทีให้มันห่าง
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่กัน ครับพี่น้องเฮา
เอาน้ำยาปลาพนุ่มมา
อืมงวดนี้ยายไลเราสิได้ตัวใด
เอา ผู้เมื่อวานนี่บ่นี่
จ้า
โอ้ก็บ่มีเลขล็อกสัน
เราจะเก้า
ก็สิว่าตัวเก่าเมื่อวานนี่บ่ติ
คอยฝันมายิ่งคนตายสามคนตำรวจจับแปลให้แน่
จับกับเจ็ดศูนย์กับแปด
โอ้ยแปลง่ายโพด
เจ็ดหนึ่งละโอ้ย เจ็ดหนึ่งละ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่มีฮะ
นี่เด้อจ้าอะไร เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้ยเนาะ
หนึ่งเจ็ดผู้สีใบของเราเด้อจ้า
ฮะ
เลขหาหนึ่งเจ็ดกระดังเด้
ใส่เอามาแม่
มันเบิดแล้ว
บอกเขาสแต็กให้เขาเบิดแล้ว
เนี่ย <laughs>
พอก็จะเอาฮอตยี่สิบใบของกันมีน่ะ เนาะฮอตดีเนาะ
อืมแม่นตัวครับ
จ้า
เป็นน้ำยาหวานหดน้ำต้นบักทุเรียนหวานนี่
ซื้อแต่เลขแม่
ฝนตกเลย
เจ็ดหนึ่ง
มาหาแม่มาหาแล้วเอาทองมาให้
อืม
โอ้สิถูกสิโศกเด้นั่นซื้อตัวใดซื้อตัวนี้แม่นบ่
แม่น ฮะอายุแม่ถ้าข้อยฝันเห็นเลา
สิซื้อนำ
เลา เลาสิออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตลอด
ซื้อนำอยู่
อืม
เพราะว่า อั่น ฝันเห็นเลานี่ออกตลอดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ของพี่กานต์ชัยกำลังดวงพุ่ง
เห็นบ่ข้อยถูกเลขลาวสาม
เนาะ
อืม
แสน
ถือคักถึงนี้
<laughs> อุ้ยว่าซั่นได้ไหม
บ่มื้อนั้น
<laughs> อุ้ยว่าซั่น
มื้อนั้นก่อน ก่อนเลขสิออกฝันว่ายายเลาเอาทองมาใส่ให้เดะ เส้นบักใหญ่ส่ำนี่
อืม
บัดนี้ค่ะสิ
บาดนี้มามาอีก
มา มาฝันอีก
ฝันอีกว่าเลาเอาทองมาให้เป็นสิบสิบเส้นเลยบัดนี้
อืม
ซื้อตัวใดเน้นๆเลย
อายุเลาเหรอเจ็ด มาก บัดนี้ อั่น เมื่อคืนมาฝัน มาย้ำอีกว่า
อืม
หลังจากข้อยซื้อเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ
เป็นน้ำเป็นน้ำ
ฝันว่าข้อย ข้อยยิงคนตายแหม ตำรวจมาจับข้อย ข้อยนั่งไห้ว่าซั้นจนข้อยสะดุ้งตื่น
อืม
บ่เคยฝัน แต่ แต่ว่าบ่เคยฝันว่ายิงคนตาย แต่ว่าเคยฝันว่าถูกตำรวจจับ ถูกตลอด ถ้าฝันว่าถูกตำรวจจับบ่ถูกตัวใดก็ตัวหนึ่ง
อืม มันหมานดีคือเก่าล่ะเจ้าเบิ่งแล้ว
เนาะอ่า
เรามันเคยหมาน
ตายสามคนก็สิบ่ออกสามศูนย์อีก
คนคนเฮงคนหมานดวงนี่อันทางนี่
หือ แม่นถูกเลขดู๋ดู๋เลย
ทางอันทางนี่ไหม
บ่คันช่วงปิดวงแล้วแล้วตั้งหมาน <laughs> สิเป็นจั่งซี้เห็นบ่ข้อยมาปี
ทุกงวดเนาะ ปีแรกดีมากก็ถูกสี่งวดซ้อนครับ
แม่น
พี่พี่ใดปีของปีกาย
ท้องว่าซั่นนี่
ทุกปีของ อั่น ของฤดูช่วงนี้น่ะ ดวงข้อยสิพุ่ง
แม่น
แม่น
ถือตลอด
ช่วงนี้ล่ะช่วงปิดวงช่วงสิเข้าซ้อมนี่ล่ะช่วงเลาเลาอั่นเลาสิหมาน
สามศูนย์มีบ่
สามศูนย์นี่
สาม
สามศูนย์เจ้าก็มักติ
เท่าไรบาทนี่
ให้ให้สองยี่เนี่ย
โอ๊ย ข้อยซื้อแต่สองร้อยเลย
อันอัน
สองร้อยอย่าเว้าดู๋
อืม <laughs>
เว้าดู๋บ่ซื้อเลย
ศูนย์สามออก
ใส่ศูนย์สาม
นี่เสียละเดียว
นี่ดิสามศูนย์ได้
นั่นบ่ นี่บ่เบิดแล้วซื้อโดนสี
เจ็ดสามศูนย์
ค่ะก็ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
สี่ไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวจะใบนี้
เราสั่น
อา
จ้ะ
ตายสามคนก็สามศูนย์
อืม
มันแล้วแต่มันสิออกเพราะว่ามันมาดู
อืม
ซื้อแค่นี้ล่ะเลข
มื้อนั้นนั่นมื้อนั้นพอการแช่ตัวใดก็หึ
สามศูนย์กับหนึ่งเจ็ด ฮะ
อันมื้อนั้นแม่เอาตัวใดก็ที่แรกนั่นแหม่ว่ามันซื้อเลขถือกว่าติที่แรกนั่นฝันดี
แม่นเมื่อเมื่อวานข้อยก็ซื้อแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับ
เจ้าเจ้า ว่ามื้อนั้นเจ้านำหนูนั่นแหม่อัน มื้อที่แรกที่ว่า
สี่สาม สี่สอง
นั่นล่ะ
อืม
สี่สอง สี่สาม เลขอุ้งอิงแต่ว่ามันไปออกลาวมื้อนั้น
อืม
ที่ข้อยข้อย
ออกไทยอีกมันก็สิออก
ถ่ายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ด
ทายอยู่
เห็นบ่พ่อใหญ่อันนั้นที่ว่าเสียสีอันป้ายอันที่หมู่ขี้ตมมาให้ฟรี
อ่า มีสี่
พี่น้องก็สิมานำเจ้าอยู่นั่นล่ะผู้เพิ่น
ป๊าดคนถือนำข้อยหลาย
ดวงดี
แม่น
สามสามหก ข้อยถอยรถไปชนหั่น ถูกว่าซั่น
อีหลีผู้เพิ่นดวงดีจั่งใดเพิ่นฟังเพิ่นฟังเพิ่นสิมีหม้อง
เนี่ยแต่แต่น้องสาวที่ของประกาศก็ยังถือเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเบิ่งตลอดของประกาศใช้อันไว้น่ะ
เพิ่นสิมีหม้องอยู่นั่นล่ะ ผู้เพิ่นหมาน
แล้วก็ถือสามตัวตรงคนนี้ล่ะ
แต่ผู้บ่หมานแม่นเว้าตรงๆเพิ่นก็บ่ซื้อผู้ผู้เพิ่นบ่หมาน
แต่ว่า จักบาทสองสี่หก เจ็ดแปดเก้าสิบเนาะ เอาหยังอีกเจ้าสิขายหยังอีกให้ข้อย
เอาเลยจะดึงขวดขวดเลย นี่บุญสังฆทานในบ้านนี่ลอยมา
มื้อนี้วัน มื้อ มื้อคืนนี้ฝันวันพระเด้
ค่ะ
โอ
วันพระเด้อมื้อคืน
้
วันพระอย่างดีเนาะเมื่อคืนนี้ ซื้อจั่งใดก็ถูกเลขสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่เอาคือบ่มีตัวซื้อแล้วบัดนี้สี่สามก็มีแล้วนี่เนาะ
ที่จ้าที่สามเบิดแล้ว
สี่สองสี่สามก็บ่มี
อืม
อืมเอาส่ำนี้ตั่ว
คุณพี่น้องครับ
สามบ่มักเอาเจ็ดเก้า
บ่สี่หนึ่งออกดู๋ดู๋สามสี่หกสี่เก้ามีบ่อายุข้อยสี่เก้า
สี่เก้าก็เบิดแล้วจ้า
เก้าสี่มีบ่
เก้าสี่ก็เบิดแล้ว
อู้ห่าแดกดังเอาส่ำนี้ล่ะซั้น
อืม
สองสี่หกเจ็ดแปดสิบพันหนึ่งพอดี
อืมพี่น้องคุณครับอะไรเรา
เขาบอกว่า
สุดยอด หมานเราหมาน
กล้าซื้อก็กล้าถูกบ่กล้าซื้อก็ข้อยอยากถูกเลขเด้บ่กล้าซื้อมันก็บ่ถูกแล้วเนาะ
งานอยากถือสิบล้านซื้อใบเดียวก็บ่เท่านั้นล่ะ
ลุงรัศมี
เอาพ
คันมันี่มีอ่า
น้องพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสิบใบข้อยก็เอาเด้อเอามาให้ข้อยเด้อ
ตอนนี้ อ่า
ถ้าเพิ่นสร้างอัน
อันเรียบร้อยแล้วบ่บัดเฮ้ยน่ะบรรยากาศเอาเพิ่นสิปลูกทุเรียนติอ้ายเพิ่นสิปลูกทุเรียนติครับ
โอ้ยอยู่นี่ตลอด
โอ้โอปาดมันเหี่ยวแล้วเด้สองต้นนี่
บ่บ่โทษ
โอ้ต้นหนึ่ง
บ่เจ้าอยากขายเจ้าก็มาจบข่าวบ่
ทุเรียนสอครับ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ้าอยากขายเจ้าก็มา
นะคุณน่ะดินปลูกแล้วก็เตรียมมาแล้ว
อ้าวโซกโซกโซก
โศกโศกมันมันไอ้โศกโศกมันมันคุณน่ะหมูซ้อมกับวุ่นวันวันอยู่พี่น้องครับ เอ้าไปเฮาออกไปไปซื้อยาก่อนเจ็บคอแห้งพอไหวแล้ว <coughs> ตากฝนเมื่อวานนี่ตากฝนพี่น้องครับรถจอดพี่เพียรถจอดพี่ผีฝนตกผมบัดโหลดนั่งโหลดคลิปอยู่บ้านอาจารย์อำนวยบัดฝนสาดมานี่ฝนสาดบึ้มมือบึ้มมาแล่นมาหลุดเจ้าสิฮอดรถเปียกเอเล่เอ้าจังไดพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์สุขทุกคนครับสวัสดีครับ